จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าวันหนึ่งที่คุณตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองจำอะไรไม่ได้เลยแถมในห้องของคุณยังเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาหาว่าคุณนั้นเป็นผู้ร้ายในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Spoiler Alert แล้ววันนี้ผมก็มีหนังที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Awake สองพันสิบเก้า คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาสปอยหนังและถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคลิปที่มีเนื้อหาสปอยหนังหรือว่าอยากจะไปหาตัวหนังมาดูเองก่อนผมก็แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ในวันที่ดูหนังตัวเต็มมาแล้วก็ได้นะครับและก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้กด subscribe และกดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโดยตัวหนังก็ค่อยๆเปิดเรื่องมาด้วยคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในเมืองเมืองหนึ่งซึ่งเป็นคดีฆาตกรรมข่มขืนต่อเนื่องที่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้สักทีในช่วงเวลาเดียวกันทางตำรวจก็ได้ข่าวว่ามีอุบัติเหตุทางรถยนต์เกิดขึ้นไกลๆซึ่งรถคันที่เกิดอุบัติเหตุนั้นก็ดันเป็นรถของหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้หายตัวไปจากบ้านเมื่อหลายวันก่อนซึ่งหญิงสาวที่เป็นเจ้าของรถคันนั้นก็ได้กลายเป็นศพอยู่ที่ท้ายรถส่วนคนขับก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อทางตำรวจได้ยินแบบนั้นแล้วพวกเขาก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปหาตัวคนขับรถที่โรงพยาบาลในทันทีซึ่งเรามาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องขอแนะนำตัวละครกันก่อนนะครับพระเอกของเราก็คือคนขับรถที่นอนหมดสติอยู่ที่โรงพยาบาลโดยเราไม่รู้ชื่อจริงๆของเขาแต่ว่านางพยาบาลนั้นได้ตั้งชื่อเขาว่าจอห์นโดยจอห์นได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ขึ้นและถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องส่วนนายตำรวจคนที่เข้ามาดูแลเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้มีชื่อว่าแฟรงค์วอร์ดและนางพยาบาลที่คอยดูแลพระเอกนั้นมีชื่อว่าไดอาน่าในตอนต้นเรื่องพระเอกนั้นโดนเจ้าหน้าที่แฟรงค์กล่าวหาว่าเป็นฆาตกรเพราะว่าเขานั้นเป็นคนขับรถที่เกิดอุบัติเหตุซึ่งมีหญิงสาวเจ้าของรถที่ได้กลายเป็นศพไปแล้วนอนอยู่ที่ท้ายรถเจ้าหน้าที่แฟรงค์บอกว่าเลือดของพระเอกนั้นติดอยู่เต็มรถไปหมดดังนั้นแล้วเขานี่แหละก็คือคนร้ายกลับกันในมุมของพระเอกนั้นเขากลับจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเขาตื่นมาพร้อมกับความทรงจำที่หายไปจำไม่ได้แม้แต่ชื่อของตัวเองเมื่อไดอาน่าที่เป็นพยาบาลของพระเอกได้ยินเรื่องที่ตำรวจพูดก็ตกใจมากโดยในวันนั้นเองเธอก็ได้ถูกสั่งให้กลับบ้านเพราะว่าคนไข้คนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำร้ายเธอในอนาคตก็ได้แต่ด้วยความที่ตำรวจก็เป็นตำรวจเขาไม่เชื่อว่าพระเอกนั้นความจำเสื่อมพวกเขานั้นก็ยังได้หลักฐานเด็ดมาอีกชิ้นหนึ่งเพราะพวกตำรวจนั้นเจอรอยนิ้วมือของพระเอกเต็มรถไปหมดโดยทางตำรวจนั้นก็พยายามที่จะเอาตัวพระเอกออกจากโรงพยาบาลไปให้ได้เพราะว่าเขาเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องแต่ว่าตัวของพระเอกนั้นก็ยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้เพราะว่าตัวเขานั้นยังไม่หายดีจนมีอยู่วันหนึ่งไดอาน่าที่เป็นนางพยาบาลก็จำเป็นที่จะต้องเอาตัวพระเอกไปเอ็กซเรย์เพื่อเช็คว่าเขานั้นสามารถออกจากโรงพยาบาลได้หรือยังแต่แล้วในตอนที่พระเอกนั้นกำลังนั่งไปบนรถเข็นเจ้าหน้าที่แฟรงก์ก็ดันอยากกินกาแฟขึ้นมาก็เลยขอตัวไปกดกาแฟก่อนและให้พระเอกไปกับนางพยาบาลและนายตำรวจเพียงลำพังเมื่อเขาไปถึงห้องเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยตำรวจก็จำเป็นที่จะต้องถอดกุญแจมือของพระเอกออกเพราะว่าเขาจะต้องเข้าไปในเครื่องเอ็กซเรย์แต่ว่าในจังหวะที่พระเอกหลุดออกจากเก้าอี้นั่นเองเขาก็ฟาดไปที่หัวของตำรวจและก็ได้จับหัวนายตำรวจคนนั้นโขกไปที่จอมอนิเตอร์หลังจากนั้นเขาก็ได้เอาปืนจากนายตำรวจและก็ได้เอาปืนนั้นจี้ไดอาน่าเพื่อที่จะให้เธอพาไปที่รถของเธอและทั้งสองคนก็ได้ขับรถออกไปด้วยกันเจ้าหน้าที่แฟรงค์ที่เดินไปที่ห้องเอ็กซเรย์ทีหลังและก็ได้เข้าไปเจอกับนายตำรวจที่นอนอยู่ตรงนั้น เขาก็เกิดความโมโหเป็นอย่างมาก และก็ได้รีบตามหาพระเอกกับนางพยาบาล แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ตามทั้งสองคนไปไม่ทัน เพราะว่าทั้งสองคนนั้นได้ขับรถออกไปแล้ว ไดอาน่านั้นจำเป็นที่จะต้องทำตามที่พระเอกบอก เพราะว่าเธอรู้ว่าพระเอกนั้นมีปืนอยู่ พระเอกกับไดอาน่าได้ขับรถออกไปเรื่อยๆ จู่ๆ พระเอกก็ได้บอกให้ไดอาน่าหยุดรถ เขาทิ้งปืนไว้บนรถ และก็ลงไปนั่งคุกเข่า เพราะว่าเขาเกิดปวดหัวขึ้นมาอย่างแรง เมื่อไดอาน่าลงมาจากรถ พระเอกก็ได้บอกให้เธอนั้นไปซะ โดยทิ้งเขาไว้ที่นี่แหละ แต่ว่าไดอาน่านั้นก็ได้ถามพระเอกว่า แล้วเขาจะเอายังไงต่อไป พระเอกก็ได้ตอบว่าเขานั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ไดอาน่าได้ยกปืนขึ้นใส่พระเอกและถามว่า ถ้าเกิดว่าพระเอกทำเรื่องทั้งหมดจริงๆ แต่ว่าตัวเองก็จำไม่ได้ล่ะ พระเอกก็ตอบกลับไปว่าเขานั้นไม่ได้ทำ เพราะว่าเขานั้นทำแบบนั้นไม่ได้ ก่อนที่จะหมดสติและก็ล้มตัวลงไป พระเอกได้ตื่นขึ้นมาอีกทีและก็เห็นว่าตัวเองนั้นยังไม่ได้อยู่ในคุก ซึ่งที่ที่เขาอยู่ก็เหมือนว่าจะเป็นบ้านของเพื่อนไดอาน่าที่มีชื่อว่าโทมัส และเหมือนว่าไดอาน่าจะโกหกกับโทมัสว่าพระเอกนั้นเป็นเพื่อนของเธอ และก็ให้พระเอกมาพักฟื้นอยู่ที่นี่ก่อน จนเรื่องนี้ทำให้เธอและเพื่อนของเธอนั้นทะเลาะกันในที่สุด เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้น เขาก็จะเดินออกจากบ้านไป เพราะว่าไม่อยากให้เธอและเพื่อนเธอมีปัญหากัน แต่ว่าไดอาน่านั้นก็ได้เข้ามาห้ามเขา แล้วก็บอกว่าอยากจะช่วยพระเอกจริงๆ พระเอกไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ได้เดินต่อไป ไดอาน่าบอกกับพระเอกว่าเธอเชื่อว่าพระเอกนั้นไม่ได้ทำและจะช่วยรวบรวมหลักฐานต่างๆ เพื่อแก้ต่างในคดีนี้ แต่ว่าพระเอกก็ได้ตอบไปว่า ถ้าเขาเป็นคนทำจริงๆล่ะ ไดอาน่าที่เชื่อมั่นในตัวของพระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่า ถ้าเป็นแบบนั้นการประหารก็คงยังไม่พอ แต่เธอก็ยังเชื่อว่าพระเอกนั้นไม่ได้ทำจนในที่สุดไดอาน่าก็ได้ไปขอให้เพื่อนของเธอช่วยอีกครั้ง โดยเธอได้ยืมกระบะของเพื่อนมา เพื่อที่จะพาพระเอกนั้นกลับไปยังที่เกิดเหตุสุดท้าย ที่พระเอกนั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้ายในคดีฆาตกรรม ซึ่งพระเอกนั้นคิดว่าถ้าเขาได้กลับไปที่นั่น ความทรงจำของเขาก็อาจจะกลับมาไม่มากก็น้อย เมื่อทั้งสองคนไปถึงที่เกิดเหตุ พระเอกก็ได้เข้าไปคนเดียวเพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับไดอาน่า เมื่อพระเอกเข้าไปถึงที่เกิดเหตุแล้ว เขาก็เห็นภาพ flashback ของผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมา และหลังจากนั้นเขาก็เห็นภาพศพของเธอ เห็นมีดที่เต็มไปด้วยเลือด แล้วก็ดอกไม้สีเหลือง หลังจากนั้นพระเอกก็ได้รีบกลับมาที่รถ พร้อมกับบอกให้ไดอาน่ารีบขับรถออกไป พระเอกได้บอกกับไดอาน่าว่าเขารู้จักกับคนที่ตาย หลังจากนั้นไดอาน่าก็ได้พาพระเอกขับรถเข้าเมือง เพื่อที่จะไปที่บ้านของผู้หญิงที่ตาย เพื่อว่าจะได้อะไรมามากกว่านี้ แต่เมื่อเธอไปถึงพระเอกก็ขอตัวอยู่บนรถ แล้วก็ให้ไดอาน่าเข้าไปคุยแค่คนเดียว แต่ว่าในตอนนั้นกลับไม่มีคนอยู่บ้านพอดี พระเอกที่นั่งอยู่บนรถและมองไปที่หลังบ้านก็เกิดภาพ flashback ขึ้นมาอีก เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกระโดดเทรมโพลีนอยู่ แต่ว่าไม่นานไดอาน่าก็ได้เดินกลับมาที่รถ พระเอกได้บอกกับเธอว่าเขานั้นอยากจะพักแล้ว เพราะว่ารู้สึกเจ็บที่หน้าท้อง ไดอาน่าก็เลยได้พาพระเอกไปเช่าห้องพัก ในตอนนั้นเองที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปหาตัวไดอาน่าที่บ้าน แต่กลับไม่เจอใครอยู่ พวกเขาคิดว่าไดอาน่าอาจจะตายไปแล้ว เพราะว่าโดนคนร้ายนั้นจี้ออกจากโรงพยาบาลไป ในตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่แฟรงก์ก็ได้เหลือบไปเห็นรูปของไดอาน่าที่อยู่ที่ชั้นหนังสือ ซึ่งมันก็เป็นรูปที่เธอนั้นได้ถ่ายกับเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าโทมัส พวกเขาก็เลยจะไปหาตัวโทมัสเพื่อว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ในตอนที่พระเอกนั้นกำลังพักตัวอยู่ในห้องพัก ไดอาน่าก็ได้ออกไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเมือง ซึ่งพระเอกที่ควรจะพักอยู่ในห้องก็ดันเกิดความสงสัยขึ้นมา แล้วก็ได้เดินออกจากห้องไปเดินเล่นในเมือง เขาไปเจอกับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเขานั้นรู้สึกคุ้นเคยมากๆ พระเอกได้แอบเข้าไปที่หลังบ้าน และก็ได้ไปงัดหน้าต่างบ้านออกเพื่อที่จะเข้าไปข้างใน แต่เมื่อเขาปีนเข้าไปข้างในได้แล้ว เขาก็ไปเจอเข้ากับชายคนหนึ่ง โดยชายคนนั้นก็ได้เข้ามาพร้อมกับไม้เบสบอล และก็พยายามที่จะไล่พระเอกออกไป พระเอกนั้นก็พยายามที่จะป้องกันตัวเอง แต่ดันเกิดพลาดขึ้นมาทำให้ชายคนนั้นล้มลงจนหัวฟาดพื้นและหมดสติไป ก่อนที่พระเอกจะร้อนใจ กลัวว่าจะไปพลั้งมือฆ่าคนอีกหรือเปล่า ก็เลยได้โทรหาตำรวจ และก็ได้เอาโทรศัพท์ไปใส่มือชายคนนั้นไว้ อีกด้านหนึ่งไดอาน่าที่ไปหาแม่ของผู้หญิงคนที่ตาย ก็ได้พบว่าเธอนั้นไม่อยากจะให้ข้อมูลกับใครอีก เพราะได้มีนักข่าวมาถามเธอเต็มไปหมด อีกทั้งเธอยังไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเลย แถมทิ้งท้ายไว้ให้อีกว่าคำตอบนั้นก็อยู่ในหลุมศพนั่นแหละ ก่อนที่จะไล่ให้ไดอาน่ากลับบ้านไปซะ ส่วนคนที่พระเอกได้ผลักจนล้มหัวฟาดพื้นไปนั้น เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ซึ่งบ้านที่พระเอกปีนหน้าต่างเข้าไป ก็ดันเป็นบ้านของนายอำเภอที่เป็นเพื่อนกับเจ้าหน้าที่แฟรงค์และคนที่พระเอกผลักล้มไปก็คือลูกชายของนายอำเภอนั่นแหละ โดยเมื่อเวลาผ่านไป ลูกชายก็ได้บอกกับนายอำเภอว่า คนที่เข้ามานั้นก็เป็นฆาตกรในคดีฆาตกรรมนั่นแหละ และเขาก็ยืนยันด้วยว่าเป็นผู้ชายคนนั้นแน่ๆ โดยเรื่องนี้ก็ทำให้นายอำเภอนั้นเป็นกังวลเอามากๆ ในคืนนั้นมีอีกตัวละครหนึ่งที่หนังแสดงให้เราเห็น ชายคนนั้นได้เข้าไปที่บาร์แห่งหนึ่ง โดยเขาได้ไปซื้อเบียร์หนึ่งขวด และก็ได้ถามทางเพื่อที่จะไปที่ที่หนึ่งกับบาร์เทนเดอร์ และเมื่อเขาได้คำตอบแล้ว เขาก็เดินออกไป ในคืนเดียวกันพระเอกสังเกตว่าไดอาน่านั้นนอนไม่หลับและได้ไปนั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างนอก เขาก็เลยได้เดินออกไปคุยด้วย เขาอยากให้ไดอาน่านั้นกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ โดยแบบนั้นน่าจะดีกับชีวิตของเธอมากกว่า และก็ได้ถามเธอไปว่าทำไมเธอถึงอยากจะมาช่วยพระเอกนักหนา ไดอาน่าให้คำตอบว่าครอบครัวของเธอนั้นเคยจับได้ว่าพ่อของเธอนั้นเล่นชู้ ซึ่งพวกเธอไม่เคยรู้มาก่อน จนกระทั่งวันที่ชู้ของพ่อนั้นถูกฆ่าตายในห้องตัวเอง ซึ่งพ่อของเธอก็ถูกจับจำคุกตลอดชีวิต หลังจากนั้นสี่ปีพ่อของเธอก็ฆ่าตัวตาย และหลังจากนั้นอีกสองปีก็ดันไปเจอหลักฐานว่าคนที่ทำเรื่องทั้งหมดไม่ใช่พ่อของเธอ และพ่อของเธอก็ตายไปแบบฟรีๆ ไดอาน่านั้นรู้สึกผิดมากที่ไม่ยอมเชื่อพ่อของตัวเองเลยสักครั้ง ซึ่งมันก็เหมือนกับเรื่องของพระเอกในตอนนี้ โดยเธอบอกกับพระเอกว่าเธอไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก เช้าวันต่อมาโทมัสเพื่อนของไดอาน่าก็ได้ถูกชายแปลกหน้ารัดคอจากด้านหลัง ในเวลาเดียวกันพระเอกกับไดอาน่าก็ได้เดินทางกลับมาเพื่อที่จะเอารถมาคืน ไดอาน่านั้นได้เดินไปที่บ้านเพื่อที่จะไปบอกกับโทมัสว่าจะเอารถมาคืน ส่วนพระเอกก็ได้ขับรถไปที่โรงเก็บรถ แต่ว่าในตอนที่พระเอกไปถึงก็พบว่าโทมัสนั้นโดนฆ่าตายไปแล้ว แถมตอนนั้นเองไดอาน่าก็เดินเข้ามาแล้วก็เจอว่าพระเอกนั้นอยู่กับทอมโดยลำพังอีก โดยเธอก็เข้าใจผิดว่าพระเอกนั้นเป็นคนลงมือฆ่าเพื่อนของเธอ ก่อนที่เธอจะวิ่งหันหลังแล้วก็ขึ้นรถขับออกไป ชายปริศนาคนนั้นก็เชือกมารัดคอพระเอกไว้ทำให้พระเอกนั้นพูดไม่ได้ ไดอาน่าก็ได้ขับรถออกไปแบบไม่ได้หันหลังกลับมาดู และก็ไม่ได้เห็นเรื่องที่เกิดขึ้น พระเอกนั้นเกือบจะโดนฆ่าตายอยู่แล้ว แต่ว่าเขาได้ใช้ปืนที่เอาติดตัวมายิงไปที่ชายคนนั้น แล้วก็ทำให้ชายคนนั้นล้มลงไปนอนกับพื้น พระเอกพยายามถามว่าเขานั้นเป็นใคร แต่ว่าชายคนนั้นก็เหมือนว่าจะตายไปแล้วพระเอกก็เลยได้รีบขับรถกระบะตามไดอาน่าไปหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาพบกับศพของโทมัสกับชายปริศนาที่นอนอยู่ข้างกันเจ้าหน้าที่แฟรงค์นั้นคิดว่าชายคนนี้คือจอห์นซึ่งจอห์นก็เป็นชื่อของพระเอกแต่ว่านายอำเภอก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่แฟรงค์ว่าชายคนนี้ไม่ใช่จอห์นแต่ว่าเป็นคนที่เพิ่งพ้นโทษมาจากคุกเมื่อเดือนที่แล้วดังนั้นจอห์นกับนางพยาบาลไดอาน่าที่พวกเขากำลังตามอยู่นั้นยังไม่ตายพระเอกก็เหมือนว่าจะตามไดอาน่าไปไม่ทันนะครับเขาก็เลยได้เอาโทรศัพท์ของชายปริศนาคนนั้นขึ้นมาดูแต่ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าในโทรศัพท์นั้นมีเพียงแค่ข้อความสั่งงานเท่านั้นหลังจากนั้นเขาก็เข้ามานั่งรักษาตัวอยู่ในร้านซักรีดก่อนที่จะไปหลับอยู่ที่หลังเมืองเช้าวันต่อมามีข่าวไปทั่วทั้งเมืองว่ามีฆาตกรกำลังลอยนวลอยู่ไดอาน่าก็ได้ตัดสินใจโทรไปหาตำรวจเพื่อขอสายนายอำเภอโดยเธอนั้นตั้งใจจะบอกกับนายอำเภอว่าเธอนั้นรู้จักกับฆาตกรและจะบอกที่อยู่ให้แต่ว่าคนที่รับสายนั้นกลับเป็นเจ้าหน้าที่แฟรงค์เธอก็เลยตัดสายทิ้งไปและตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านของนายอำเภอตามลำพังเธอเข้าไปนั่งอยู่ในบ้านเพราะว่าลูกชายของนายอำเภอนั้นเป็นคนออกมารับและนายอำเภอก็ไม่อยู่บ้านในตอนนั้นเมื่อไดอาน่าเห็นแผลที่หัวของลูกชายนายอำเภอเธอก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาตอบว่าฆาตกรที่เป็นข่าวอยู่บุกมาที่บ้านและก็ได้ทำร้ายเขาแต่เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากอีกด้านพระเอกที่อยู่ตามลำพังก็ได้เดินทางไปที่ห้องสมุดสาธารณะเพื่อที่จะไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการตายของผู้หญิงที่อยู่ในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องซึ่งเป็นคดีที่ตัวเขาเองนั้นกำลังโดนกล่าวหาอยู่เมื่อเขาค้นหาไปเรื่อยๆเขาก็ไปพบกับชื่อของชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักสืบของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งหน้าของชายคนนั้นก็ทำให้พระเอกตกใจอยู่พอสมควรเพราะว่านั่นคือใบหน้าของเขาเองโดยประวัติที่มีเขียนไว้ก็คือเขานั้นได้ตายไปแล้วโดยสาเหตุก็คือแก๊สนั้นเกิดรั่วขึ้นในบ้านจนทำให้บ้านนั้นระเบิดอีกทั้งศพที่พบในที่เกิดเหตุก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นศพของใครเนื่องจากศพนั้นถูกไฟคลอกจนเกรียมหลังจากนั้นพระเอกก็เหมือนจะคิดได้ว่าตัวเขาเองนั้นเป็นใครแต่ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่เขาได้ใช้โทรศัพท์ของชายปริศนาโทรหาเจ้าหน้าที่แฟรงค์เพื่อบอกว่าเขานั้นชื่อไมเคิลวินสโลว์และถ้าเกิดว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้ถามกับนายอำเภอหลังจากนั้นเขาก็ตัดสายไปเจ้าหน้าที่แฟรงค์นั้นได้โทรไปหานายอำเภอและก็ได้ถามกับนายอำเภอว่าคนที่ชื่อไมเคิลนั้นเป็นใครแต่เมื่อนายอำเภอได้ยินแบบนั้นแล้วเขาก็ได้วางสายไปดื้อๆพระเอกไม่รอช้ารีบขับรถไปที่บ้านของนายอำเภอในทันทีเมื่อไปถึงเขาก็ได้ไปเคาะที่ประตูบ้านโดยเมื่อลูกชายของนายอำเภอเห็นเขาก็ได้พยายามไล่ออกไปด้วยความสั่นกลัวซึ่งตอนนั้นไดอาน่าก็อยู่ในบ้านเหมือนกันพระเอกได้เปิดประตูเข้ามาและก็ถามเขาไปตรงๆว่าเขานั้นชื่อไมเคิลวินสโลว์ใช่ไหมที่เขาถามแบบนั้นเพราะว่าเขาเองนั้นยังไม่ค่อยแน่ใจแต่เหมือนความทรงจำของเขาทั้งหมดจะกลับมาแล้วพระเอกนั้นจี้ถามจนลูกชายของนายอำเภอเริ่มพูดอะไรแปลกๆลูกชายของนายอำเภอถามพระเอกว่าเขาจำอะไรได้อีกจำเรื่องนรกที่ทำให้เขากับพ่อของเขาต้องมาเจอหรือเปล่าเขาบอกกับพระเอกอีกว่าพระเอกได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจจนพระเอกนั้นเหลือบไปเห็นเข้ากับรายชื่อของเมืองต่างๆบนกระดาษที่ถูกติดเอาไว้บนผิวหนังโดยมีวันที่ติดเอาไว้ด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกนั้นคิดถึงตอนที่ตัวเองกำลังค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาเห็นแผนที่เมืองต่างๆแต่ก็ยังไม่ทันที่จะคิดอะไรออกในตอนนั้นเองที่ลูกชายนายอำเภอก็ได้ใช้ทีเผลอซัดเข้าไปที่หน้าของพระเอกจนหมดสติไปเมื่อพระเอกตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าตัวเองนั้นโดนจับมัดแขนเอาไว้ที่ใต้ถุนบ้านไดอาน่าเองก็ถูกจับมัดแขนมัดขาเอาไว้เหมือนกันและถ้าใครที่งงว่าทำไมไดอาน่าถูกจับได้ก็อาจจะเป็นเพราะน้ำที่ลูกชายของนายอำเภอนั้นเอามาให้ไดอาน่าดื่มและในที่สุดลูกชายของนายอำเภอก็ได้ยอมพูดออกมาว่าหลังจากที่เขาเสียแม่ของตัวเองไปตั้งแต่เด็กๆเขาก็มีอาการทางจิตเขาเคยขับรถชนผู้หญิงคนหนึ่งและเขาก็กลัวมากที่จะโทรบอกแม่ของผู้หญิงคนนั้นแต่ว่าในที่สุดแล้วเขาก็ได้ใช้โทรศัพท์ของผู้หญิงคนนั้นโทรไปหาแม่ของเธอแต่ว่าตัวเขาเองนั้นกลัวก็เลยไม่ได้พูดอะไรตอบกลับไปแต่แทนที่เขานั้นจะรู้สึกแย่แต่เขากลับรู้สึกดีมากเพราะเหมือนได้ยินเสียงของแม่อีกครั้งและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรต่อเนื่องทั้งหมดห้าคนซึ่งผู้เคราะห์ร้ายทั้งหมดก็เป็นผู้หญิงเป็นอายุวัยกลางคนผมบลอนด์ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับแม่ของเขานั่นเองซึ่งคดีครั้งต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นครั้งที่หกแล้วซึ่งเป้าหมายของเขาก็คือไดอาน่านี่แหละและที่ลูกชายของนายอำเภอนั้นรอให้พระเอกตื่นขึ้นมาก็เพื่อที่จะฆ่าไดอาน่าให้พระเอกดูและสาเหตุที่เขาเลือกไดอาน่าในการฆ่าครั้งนี้ก็เพราะว่าเธอนั้นเหมือนกับแม่ของเขามีผมสีทองเป็นผู้หญิงวัยกลางคนและหลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ไม่รอช้าเขาได้ชักมีดออกมาและจะแทงไปที่คอของไดอาน่าแต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้กลับถีบไปที่อกของเขาทำให้เขานั้นล้มลงไปหลังจากนั้นด้วยความที่พระเอกนั้นถูกมัดมืออยู่ก็ทำอะไรไม่ได้มากลูกชายของนายอำเภอก็จะหันมาปาดคอพระเอกแทนแต่ว่าในจังหวะนั้นเองก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นเพราะว่านายอำเภอนั้นได้ยิงเข้าไปที่ลูกชายของตัวเองเพื่อช่วยชีวิตของพระเอกเอาไว้โดยหลังจากที่เขายิงแล้วเขาก็ได้หันหลังแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปพระเอกกับไดอาน่าที่แก้มัดกันแล้วก็เลยเดินตามขึ้นไปข้างบนไดอาน่าได้โทรหาตำรวจแล้วพระเอกก็ได้บอกให้ไดอาน่าออกไปจากบ้านซะเพราะว่ากลัวว่าไดอาน่าจะเป็นอันตรายแล้วพระเอกก็ได้เดินตามนายอำเภอไปแล้วก็ได้ไปนั่งข้างๆเขาก่อนที่จะวางปืนลงด้วยนายอำเภอก็ได้เริ่มตัดพ้อเขาเริ่มเล่าทุกอย่างให้พระเอกฟังโดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระเอกนั้นเป็นตำรวจสืบสวนที่ทำงานด้วยกันกับนายอำเภอนี่แหละโดยเรื่องที่ใครเป็นฆาตกรนายอำเภอก็รู้ดีอยู่แก่ใจเพราะว่ามันเป็นลูกชายของเขาเองแต่ว่าเขานั้นไม่อยากที่จะสูญเสียลูกชายซึ่งเป็นครอบครัวคนเดียวของเขาไปเขาก็เลยพยายามปกป้องลูกชายของเขาตั้งแต่คดีแรกคดีที่สองคดีที่สามที่สี่และที่ห้าจนในที่สุดพระเอกก็ได้จับได้คาหนังคาเขาว่าลูกชายของนายอำเภอนั้นกำลังขับรถของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเมื่อพระเอกขับรถจี้ตามไปจนลูกชายของนายอำเภอนั้นจนมุมลูกชายของนายอำเภอก็ได้ลงรถและก็ได้วิ่งหนีออกจากรถไปเมื่อพระเอกได้ไปเช็ครถคันนั้นดูแล้วก็พบว่าที่ข้างหลังของรถเก๋งคันนั้นก็มีศพของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นแล้วเขาก็ได้โทรไปหานายอำเภอเพื่อที่จะบอกข่าวนายอำเภอที่รู้เรื่องแล้วก็ได้ขอร้องให้พระเอกนั้นอย่าเพิ่งจับแต่ว่าณสถานที่เพื่อเวลาที่พระเอกนั้นจะจับลูกชายของเขาเขาก็จะอยู่ที่นั่นด้วยแต่เมื่อนายอำเภอไปเจอกับลูกชายของเขานายอำเภอนั้นก็โมโหมากแล้วก็ได้ต่อว่าลูกชายของเขาไปมากมายแต่ว่าลูกชายของเขาก็ได้พยายามบอกกับเขาว่าตัวเขาเองนั้นไม่รู้ตัวตอนที่ลงมือฆ่าผู้หญิงเขาพูดจนทำให้นายอำเภอนั้นรู้สึกใจอ่อนและถึงแม้ว่าพระเอกจะเป็นมือขวาของนายอำเภอและเขาก็นับพระเอกเป็นเหมือนลูกชายแต่ว่าเขาก็ไม่อยากที่จะสูญเสียลูกชายจริงๆของเขาไปเหมือนกันเขาก็เลยวางแผนให้ชายที่เพิ่งพ้นโทษจากคุกไปจัดการกับพระเอกในระหว่างที่พระเอกกำลังเดินทางไปที่จุดนัดหมายโดยผู้ชายคนนั้นก็ได้จัดการพระเอกโดยการที่เบียดรถพระเอกลงไปที่ข้างทางผู้ชายคนนั้นคิดว่าพระเอกนั้นได้ตายไปแล้วก็เลยได้เอาบัตรประชาชนกับ ไอ ดี การ์ดของพระเอกไปและหลังจากนั้น ก็ได้จัดฉากให้พระเอกตายที่บ้านด้วยแก๊สระเบิด โดยศพที่ใช้ก็เป็นศพที่ไม่มีตัวตนจากห้องดับจิตแถมยังสลับลายนิ้วมือของพระเอกกับชายคนที่เพิ่งพ้นโทษมา เพื่อที่จะให้ทุกอย่างนั้นสมบูรณ์แบบ แต่พระเอกที่นายอำเภอคิดว่าตายไปแล้วนั้น ก็ดันมีชีวิตอยู่ แต่ว่าได้สูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด นายอำเภอนั้นรู้ว่าถ้าพระเอกนั้นยังมีชีวิตอยู่ ลูกชายของเขาจะต้องโดนจับแน่ๆ เขาก็เลยให้ชายคนเดิมไปจัดการกับพระเอกให้เสร็จสิ้น แต่ก็ดันพลาดโดนพระเอกเก็บซะเอง จนกลายเป็นว่าพระเอกนั้นกลับมาปิดคดีนี้ได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง พระเอกก็ได้บอกกับนายอำเภอไปว่า เขานั้นอยากให้นายอำเภอพูดชื่อของเขาให้ฟังอีกชัดๆสักทีได้ไหม เพราะว่าเขานั้นอยากจะมั่นใจ นายอำเภอก็ได้พูดชื่อเต็มๆของเขาให้ฟัง นั่นก็คือเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนไมเคิลวินสโลว์หลังจากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาที่บ้านของนายอำเภอ นายอำเภอได้บอกกับพระเอกไปว่าไปเล่าให้พวกเขาฟังซะ และเขาจะไม่หนีไปไหน ตำรวจที่มาถึงนั้นก็ได้จับพระเอกให้หมอบลงไปกับพื้น เพราะว่าพวกเขายังไม่รู้ความจริง แต่พอเจ้าหน้าที่แฟรงค์มาถึง เขาก็บอกให้พระเอกนั้นลุกขึ้นมา แล้วก็ได้ถามว่าศพของลูกชายนายอำเภออยู่ที่ไหน ก่อนที่ทั้งหมดจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นนัดสุดท้าย ซึ่งก็เป็นเสียงปืนที่นายอำเภอหยิบปืนขึ้นมาเพื่อปลิดชีพตัวเองนั่นเอง และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ โดยได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าเต็ม สิบ คะแนน และได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนังที่สุดแสนจะอลเวง ก็ต้องขอบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณดูหนังอยู่ แล้วพลาดเดินไปหยิบน้ำแค่แป๊บเดียวเนี่ยอาจจะทำให้คุณงงทั้งเรื่องไปเลยก็ได้ เป็นหนังที่มีพล็อตเรื่องทำให้ชวนคิดมากจริงๆ คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ และถ้าหากว่าว่างๆเนี่ยผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนเข้าไปกดถูกใจเพจของ Spoiler Alert ใน Facebook ด้วยนะครับ ซึ่งทุกคนก็สามารถติดตามข่าวสารทางช่องทางของ Facebook ได้ด้วยเช่นกัน และถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และวันนี้ก็คงต้องลาทุกคนกันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ